สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล ตลอดคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ สามเหรียญนี้จะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ เกี่ยวกับ ราคาการซื้อขาย เกี่ยวกับความนิยม เหรียญสามเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญชนิดยี่สิบห้าสตางค์ แบบไหนที่มีราคา ซื้อขายแบบไหนที่มีความนิยม คลิปนี้ เราจะมาชมพร้อมกัน ก่อนที่จะไปชมข้อมูลเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องเราได้มีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป ก็มาชมกับข้อมูลเหรียญนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ แบบไหน ปีพศอะไรที่เขานิยมซื้อขายกัน เหรียญแรก ก็เป็นเหรียญ พระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่เก้า เป็นสีทองแดง ชนิด ยี่สิบห้าสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ สีทองแดง พระเศียรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชนิดยี่สิบห้าสตางค์ ยังไม่มีราคา ซื้อขายยังไม่มีความนิยม นะครับ มาเหรียญที่สอง เป็นเหรียญสีทองแดงเหมือนกัน พระเศียรใหญ่ เหมือนกัน เป็นชนิดยี่สิบห้าสตางค์เหมือนกัน แต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญชนิดยี่สิบห้าสตางค์สีทองแดงพระเศียรใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถ้า เป็นเหรียญ สีทองเหลือง พระเศียรเล็กแบบนี้ จะมีราคาหลักพันเลยทีเดียว เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ชนิด ไอเหรียญชนิดยี่สิบห้าสตางค์ สีทองเหลือง พระเศียรเล็ก ไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่หลักพันถ้าเป็นสีทองเหลืองนะครับ สีทองเหลืองก็จะดูง่าย นะครับ ใครมีนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ไม่ใช่สีทองแดงแบบนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไม่ใช่สีทองแดงแบบนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่พระเศียรใหญ่แบบนี้ แต่เป็นสีทองเหลืองแบบนี้เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีราคาซื้อขาย เหรียญละ หลักพันขึ้นไป ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ รับรู้ข้อมูลนะครับใครมีนะครับก็สามารถส่งไปประเมินราคาได้ ทุกช่อง ที่เป็นช่องประกาศรับซื้อเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็ก นะครับรับซื้อหมด ถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆนะครับก็ ติดต่อมาติดต่อสอบถามมาทาง ช่องสมาคมชาแนลก็ได้ นะครับเรายินดีแนะนำ นะครับช่องทางในการซื้อขาย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ